7 เทคนิคในการเพิ่ม AQ หรือว่า Adversity Quotient ปกติเราจะได้ยินคำว่า IQ แล้วก็ EQ ใช่ไหมครับ แต่นี่คือ AQ ครับ IQ ดี EQ ดี AQ ไม่ดีเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการทำอะไรหลายอย่างเลยครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Dr. Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง 7 เทคนิคในการเพิ่ม AQ ครับ หรือว่า Adversity Quotient และการเพิ่ม AQ จะทำให้ท่านมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมครับ ทั้งความสุขความสำเร็จในชีวิตรวมทั้งสุขภาพที่ดีด้วยครับ มาดูกันครับว่า AQ คืออะไรครับก่อนที่จะผ่านไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเรามารู้จัก AQ แบบง่ายๆกันก่อน AQ เนี่ยย่อมาจากคำว่า Adversity Quotient ฟังแล้วก็แปลกปกติเราจะได้ยินคำว่า IQ แล้วก็ EQ ใช่ไหมครับ แต่นี่คือ AQ ครับ IQ ดี EQ ดี AQ ไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับ AQ คือความฉลาดหรือความสามารถในการฟันฝ่าอุปสรรคครับ ต่างกับ IQ นะครับ IQ คือความรู้ EQ คือความฉลาดทางอารมณ์ แต่ AQ คือความสามารถในการฟันฝ่าอุปสรรค ซึ่งผมว่าเหมาะกับยุคนี้มาก ๆ เลยครับ และถ้าท่านได้ 7 ข้อนี้ไปครับ ผมว่าทุกคนสามารถผ่านอุปสรรคยาก ๆ ได้ทั้งหมดครับ ข้อแรกครับ คุณต้องมี drive แรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพื่อใครสักคนเพื่อคนที่คุณรัก เช่น เพื่อลูกของคุณ อย่างเงี้ยมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีมากนะครับ เพื่อคู่ชีวิตของคุณ มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ครับ drive ข้อแรกครับ ข้อที่ 2 embrace change โอบกอดการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อไหร่มีการเปลี่ยนแปลง คุณยิ่งพัฒนา ข้อที่ 3 believe in your ability เชื่อมั่นในความสามารถของคุณครับ ไม่มีใครไม่เก่ง เราเป็นคนตัดสินใจตัดสินตัวเราเอง ไม่ต้องให้คนอื่นมาตัดสิน คนอื่นตัดสินคือความเห็น เราตัดสินตัวเราเองคือความจริงครับ ต่อมาข้อที่ 4 ครับ be optimistic จงมองโลกในแง่ดีในแง่บวกให้มากกว่าแง่ลบครับ ของแบบนี้ฝึกกันได้ ข้อที่ 5 keep improve your skill นะครับ พัฒนา skill ทักษะของคุณเรื่อยๆ การพัฒนา skill จะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้เสมอครับ ข้อที่ 6 ครับ Good Social Partner หรือ Best Friend หากลุ่มของ Best Friend เราคือค่าเฉลี่ยของคนรอบตัวเรา 5 คนนะครับที่เราสนิทมากๆ ถ้า 5 คนรอบตัวเราเป็นคนดีเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง เราก็จะสุขภาพแข็งแรงแบบนั้นครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 7 ครับ always take action จงทำ ทำและทำนับ 5 4 3 2 1 แล้วทำทันทีครับ ก่อนจบครับ ขอฝากคำนี้ครับ Success consists of going from failure to failure without loss of enthusiasm หมายความว่าอะไรครับ ความสำเร็จเนี่ย มันเติบโตมาจากการผิดพลาดแล้ว การล้มเหลวแล้ว แต่เราก็ทำมันซ้ำ ทำมันซ้ำ ทำมันจนสำเร็จ อันนี้วินสตันเชอร์ชิลนะครับ เป็นคนพูดเป็นนายกของอังกฤษ ผู้พาอังกฤษผ่านวิกฤตสงครามโลกครั้งที่ 2 มาได้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านมี AQ ที่ดี มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และมีความสุขทุกๆคนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท็อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ